เอิง
ทำอะไรอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ที่นี่อ่ะ
เงียบ ครับบอกว่าไป โอ้ย แตงโม อืม เงียบ ทำไรอะ
ไม่รู้
อือหือ
เล่นโคลนอยู่
ว้า
ถ้าถ่ายมากเดี๋ยวเอาโคลนมาป้ายกล้องอีกทีนึงนะ
ว้าย
กล้องจะเลอะนะ
มันเป็นยังไงครับเล่นโคลนอ่ะ บ้างไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
เล่น เล่นโคลนเป็นอย่างนี้
อือหือ มันเป็นยังไง มันเหมือนมันเหมือนเล่น
มันต้อง
ขนมเค้กช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเราก็จะคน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 
อือหือ โอ้โห โอ้โห
คนให้มันเข้ากันเป็นแบบนี้
อือหือ
นี่
ในห้างไม่มีแล้วเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นตกหลุม
โอ้เหรอ แล้วยังไงเนี่ย
แล้วก็เอาน้ำมาก่อน
ทำไมรองเท้าเป็นอย่างเงี้ยรองเท้าอ่ะ ฮะ
รองเท้าโดนโคลน
อืมไม่ กางเกงอะไรเนี่ย เดี๋ยว อันหน้ามาที่กางเกงอะไรครับ
กางเกงสีแดง
โอ้โห ตาย
แต่ไม่เห็นแล้ว
อะไรกันอ่ะ
อืออ้าวใครมา
มีคนมา
อือชวนพี่พร้อมมาเล่นด้วยสิลูก
เล่นโคลนแต่ไม่เลอะ
มีพานักตกปลาเดินมาหา
อ้าว หืม โอ้พระเจ้าโอ้โห
โอ้โหนั่นมันบ่อโคลนชัด
อือนี่คือวิธีการเล่นครับ อธิบายรีวิวการเล่นหน่อยครับ อืม
ๆอืมเราก็ทำได้สไลเดอร์
อืมเอา
ตกได้นะ
ยังสิมาเล่นน้ำกันเสืออีก
เฮ้ย
อือหือ
มันเป็นยิ่งเป็นหลุมอยู่ นั่น
โอ้โห ตาย อือหือ
อุ้ย มันลึก
ตอนเล่นแล้วมันมันรู้สึกยังไงครับตอนที่เล่น
ไม่
มันรู้สึกดี
ฮะ
มันมันลึกมันลึก
มันรู้สึกจะกระจี
อือหือ
รองเท้าน้องเพลงรองเท้าพี่พอมาเลอะโคลนเลย
โอ้
อย่า
อือหือ
เอ้ย ตอนนี้เราก็จะเอามาโคนต่อนะ นี่ นี่ใส่ใส่แล้วก็จะคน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 
เอาไปเล่นที่บ้านด้วยไหมครับ
เออที่บ้านก็ไม่มีอะไรเลย
เอาไปเล่นด้วยไหม
แต่ที่บ้านมีของเล่น
เหรอ
ใช่
ของเล่นกับไอ้กับโคลนอันไหนสนุกกว่ากันครับ
สองอย่างเลย
สองอย่างเลย
ของเล่น
โอ้โห
โคลนสนุกกว่า
โคลนสนุกกว่านะ งั้นเอาใส่ถุงไปเล่นที่บ้าน
เฮ้ยที่บ้านบ้านเลยสิ
ฮะ
โอ้ย
อือหือ
ต้องมีไม้ค้ำไว้
ไม่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่
พยายามไม่จะ ไม่ลง
โตมาก ถ้าเราให้นี้
บรรยากาศยามเย็นนะฮะ อือหือ เอ้า โอ้
What?
อือหือครับ อือหือ
โอ้ย เราจะพอกผิว
ใช่ ทำไมต้องเอาไม้จิ้มไว้ด้วยไม่มีอะไรสักหน่อย
โอ้โห
เฮ้ย แต่คุณชัดๆเลยนะ
อือหือ
เราจะทำอะไร
เอา
หมัก
ครับว่าไปเนี่ย
หมักผิว หมักผิว
หมักผิว
อืม
เป็น
หมักผิวด้วย น้องพี่มาผิวก่อนหมัก
อือหือ อือหือ
นี่หมักผิว
โอ้โห
นี่ยังคนไม่เข้ากันเท่าไหร่
อือหือ
แล้วก็จะคนคน มันก็จะได้เย็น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 
โอ้โห ตาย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  นี่คือ
พอก แล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยแกะออก
แตงโมนะครับ
พรุ่งนี้ยาไม่แกะออก
แตงโมนะฮะ
อาบน้ำมันก็ออกสิ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แตงโมเยอะมาก
หลายลูกมากเหมือนกัน
โอ้น้ำบัตรแตงโม
อือหือ แตงโม โตแล้ว ลูกนี้โตแล้ว โตแล้วนะครับ อือหือ
โอ้ย
นี่เราก็จะเปิดดู นี่คือหมัก นี่คือหมักเสร็จเรียบร้อยนะ
นี่
นี่คือที่เราหมัก
มา
อือหือ
ที่เราหมักเลย
และนี่คือปาดเฉยๆ
โอ้โห
มันแตกต่างกันมาก
อันนี้คือที่เราหมักไว้นี่นะ
โหดจริง
นี่นี่นี่ จะเอาออกนะ